สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนมะขามหวานอยู่ใกล้ทางขึ้นภูทับเบิก และทางขึ้นเขาค้อวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ และก็ยังอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อเซเว่นช้างตะลูดด้วยนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4 จ 7 ไร่กับอีก 79 ตารางวานะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีมะขามหวานทั้งหมดประมาณ 175 ต้นนะครับ อายุ 4 ปีเกือบ 5 ปีแล้วนะครับ มีมะขามหวานทั้งหมด 3 สายพันธุ์ มีพันธุ์สีทอง พันธุ์ขันตี และพันธุ์สีชมพู หลักๆก็จะเป็นพันธุ์สีทองนะครับ ต้นมะขามแต่ละต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ อีกประมาณปีกว่าๆก็ใช้ผลผลิตแล้วนะครับ ราคาขายไร่ละ 190,000 บาท การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ แยกจากถนนลาดยางเส้นหลัก หมายเลข 2275 เข้ามาประมาณ 200 เมตร เข้ามาก็จะเป็นถนนสาธารณะ เป็นถนนดินนะครับ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณ 600ถึง700 เมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ส่วนตลาดร้านค้าแหล่งของกินของใช้ ร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่นช้างตะลูด 4 กิโลนะครับอำเภอหล่มสัก 28 กิโล จังหวัดเพชรบูรณ์ 32 กิโล วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว 45 กิโล และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 364 กิโลนะครับ สวนมะขามหวานสวนนี้เป็นสวนมะขามหวานที่ยังต้นสาวๆอยู่นะครับ อายุ 4 ปีย่าง 5 ปี ก็ยังสามารถที่จะให้ผลผลิตอีกยาวๆหลายสิบปีเลยนะครับ เหมาะที่จะพัฒนาต่อยอดให้เป็นบ้านสวนบ้านพักวัยเกษียณได้เลยนะครับ บรรยากาศดีอยู่ใกล้ภูเขาวิวเขาสวยๆเลยนะครับ อากาศก็ดีเหมาะมากๆนะครับที่จะทำเป็นบ้านพักอยู่อาศัย ลักษณะรูปแปลงที่ดินตามโฉนดเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านหน้ากว้างติดถนนประมาณ 80 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 90 เมตร เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ ติดต่อสอบถามนัดดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ